ใครนะที่ทำให้สังคมสะอาดขึ้นในทุกๆวัน ก็คนที่ใช้ชีวิต smart เน้นชาร์จพลังงานสะอาด คนที่แค่มาสั่งกาแฟ อุ๊ย แต่ดันได้ความแคร์มาซะด้วย คนตัวเล็กๆ ที่คอยแยกขยะ จนขยายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ คนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ก็เป็นพวกเราทุกคนนี่แหละที่ช่วยทำให้สังคมเราสะอาดขึ้นอย่างยั่งยืนในทุกๆวัน OR โอกาสเพื่อสังคมสะอาด
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
ปุ๋ยอะไรดังสนั่นลั่นทุ่ง
ปุ๋ยท็อปวัน
ดังยังไง ปุ๋ยอะไรดังสนั่นลั่นทุ่ง
ปุ๋ยท็อปวัน
ดังยังไง
ปุ๋ยท็อปวันใช้น้อยผลผลิตเยอะ ท็อปวัน
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ ชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน ดาวนี่
Make your moment golden.
เนสกาแฟโกลด์เครมากาแฟผงละเอียดสีทอง เต็มรสชาติกาแฟคั่วบดพร้อมชั้นเครม่าเนียนนุ่ม อีกขั้นของความพิถีพิถันเพื่อทุกช่วงเวลาพิเศษ
ที่สุดของผม Nescafe Gold Crema เท่านั้น
Plan ชีวิตให้พร้อมกับแบบประกัน Life Ready
ชีวิตก็ enjoy ได้ไม่มีห่วงกับหลักประกันเพื่อคนที่คุณรัก
คุ้มครองยาวนาน
วางแผนชำระเบี้ยได้
Life Ready โทร 1159
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมใยอาหาร PDX
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
เพราะเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อย ที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ทุกบทบาทมาพร้อมคราบ แต่จะกี่คราบก็เอาอยู่ในแผ่นเดียว ไม่สกอตกระดาษอเนกประสงค์ เคล็ดลับของเนย แค่แผ่นเดียวซึมซับเร็วกว่า 45%ชนะทุกคราบ ชนะทุกบทบาท
ซึมซับดีเยี่ยมเช็ดเกลี้ยงในหนึ่งแผ่น ทุกความสำเร็จไปสุดได้อยู่ที่คุณ
Das ist die Seife, die ich verwende.
เราเนี่ยมีบริการพร้อมส่งทั่วโลกเลยนะ
เพราะความสำเร็จของผู้หญิงต้องไปต่อให้สุด ดื่ม Ready พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ Ready
ฟันที่คิดว่าแกร่งก็อาจจะผุได้ ถ้าปกป้องไม่ดีพอ
ปอใช้ยาสีฟันซิสเทมมาช่วยป้องกันฟันผุด้วยฟลูออไรด์สูงสุด 1,500 ppm เสริมแกร่งให้ฟันดูแข็งแรงไว้ก่อน
ช่องปากดีเท่ากับสุขภาพที่ดี
มาแล้ว สูตรทางรอดของเกษตรกรยุคนี้ ทางรอดของเกษตรกรยุคนี้แค่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยทิพย์
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัดมีวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ขอบคุณธรรมชาติที่ทำให้โชกุบุสึเป็นครีมอาบน้ำยอดขายอันดับ 1-3 ปีซ้อน ดูแลผิวสวยด้วย 99% สารทำความสะอาดสกัดจากพืชธรรมชาติ อาริกาโตะเพราะผิวคุณคือที่หนึ่ง
โชกุบุสึที่เธอเคยบอกฉันอยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่
ไม่ได้
ต้องได้กิน Spicy Lobster และเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปูยำยำสุดเด็ดแซ่บซีเข้าเส้น เด็ดเกินต้านยำยำ
ใหม่ไฮยีน Expert Wash ซักรวมได้ ป้องกันสีผ้าตกใส่กัน สะอาด ชีวิตง่ายด้วยไฮยีน
ไมโอครีมมีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศสปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีมเพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่ ปุ๋ยเต็มสูตร ตราหัววัวคันไถ